สวัสดีครับ ผู้รักษาประตูคนนี้ครับ เขาว่าเป็นเหมือนกับเป็นอาถรรพ์นะฮะ ไปอยู่ทีมไหนก็ตกชั้นเรียบฮะ แล้วก็อยู่ๆดันถูกซื้อตัวโดยทีมจากพรีเมียร์ลีก และซุ่มทุ่มเงินซื้อด้วยอ่ะ ทีมที่แบบ ทีมใหญ่ด้วย แกะไงวะเนี่ย แกะยากวิอ๋ออะไรมาอืมมั้งอยากแทะได้แล้ว โอ้โห ทั้งกล่อง ทั้งซอง แพ็คมาดีมาก เก็บ มาครับมาลุ้น ผู้รักษาประตูคนนี้ก็คือ อย่างอย่างยังแกะไม่เสร็จ <laughs> โอ้ดีนะ ฮึบ มาแล้ว Aaron Ramsdale ของอาร์เซนอลนั่นเองฮึบในเมื่อเราหาสุ่มลำบากแล้วก็ซื้อสิครับ ถามได้ <laughs> ลายเซ็นครับ อารอน อารอน แรมสเดล ว้าวว้าวว้าวอันดับที่อะไรวะ เก้าสิบแปดทับสองร้อยห้าสิบ เยอะจังวะ Origin ไหนไหนไหนขอสัมผัสหน่อย ขอสัมผัสหน่อย ว้าว พื้นสัมผัสก็ดีนะ ใช้ได้ความหนา มีบอกอะไรบ้างไหม แค่การันตีอืม พานินี่ โอเค แรมสเดลครับ ผมชอบนะ ดูแกแบบมี passion แล้วก็ทำให้อาร์เซนอลกลับไปเล่นยูฟ่าได้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะ ถึงแม้ว่าแกจะช่วยเดียวไม่ตอบโจทย์อาร์เตต้านะครับ ที่จะเป็นแบบผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีแล้วก็ขึ้นบอลมานะครับผม แต่ก็ต้องขอบคุณแกนะ แกก็อยู่ในช่วงที่อาร์เซนอลกำลังสร้างตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ แฟนๆอาร์เซนอลหรือแฟนๆของแรมสเดลก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม สวัสดีครับ